Bangkok.
เห็นที Siam Paragon คงจะเล็กเกินไปแล้วเจ้าค่ะ วันก่อนในงานเปิดตัว New Collection ของรองเท้าแบรนด์ ECCO ถึงได้เห็นไฮโซเขาแออัดยัดเยียดกันซะขนาดนี้ ส่วนต้นตอของอาการล้นทะลักก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เป็นบรรดามนุษย์ผู้ชายอีกตามเคย และหนุ่มๆที่ทำให้เลือดชะนีสูบฉีดในงานนี้เดียนขอบอกเลยนะคะว่าถูกใจเดียนมากๆ ดูดูแต่ละนายโดยเฉพาะพ่อหนุ่มวายุภักษ์คนนี้แอบหนีแฟนคลับมาด้วยค่ะ ช่างน่าเห็นใจทางฝั่งนางเอก ที่ถึงจะสวยยังไงก็ไม่เข้าลูกกระตาพอๆกับรองเท้าที่วางอยู่นี่ล่ะ ไม่มีใครสนใจ แต่ช้าก่อนเวทีนี้ชะนีไม่ยอมแพ้ เมื่อนางเอกตัวแม่ขอออกมากู้หน้าด้วยลีลาสับขาหลอกในชุด finale ทำเอาอึ้งทึ่งเสียวกันเลยทีเดียวเชียวค่ะ
หน้าใหม่ในวงการนางแบบ <laughs> ไม่ใช่นางแบบนะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งเขาให้เดินแบบรองเท้า ก็จะทำยังไงให้รองเท้าโดดเด่นนะคะ เราก็ต้องทำทุกอย่างให้รู้สึกว่ารองเท้าคู่นี้มันเต้นก็ได้เดินก็ได้ทำอะไรก็กระฉับกระเฉง เพราะว่าเราเราเป็น present รองเท้า เราไม่ได้ present ตัวเรา ฉะนั้นแล้วก็ไม่อยากให้คนดูตัวเราให้อยากดูรองเท้าว่ามันแข็งแรงและมันเป็นรุ่นใหม่
นี่ถ้าไม่บอกเดียนก็ลืมไปเลยนะคะเนี่ยว่างานวันนี้เขามาโชว์รองเท้า ยังไงก็ช่วยมองรองเท้ากันนิดหนึ่งนะเจ้าค่ะ อย่ามัวแต่มองนายแบบกันอย่างเดียว งานนี้นอกจากดาราบนเวทีแล้วเขายังมีเซเลบริตี้ที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของแบรนด์นี้ให้เกียรติมาร่วมงานกันอีกด้วยแถมแต่ละคนก็ไม่ธรรมดามีหม่อมหลวงนำหน้ากันมาทุกคนเลยเจ้าค่ะ
ชอบใส่รองเท้าโบราณโบราณนะครับ คือให้มันดูรูปทรงแบบ โบราณโบราณนิดนึงนะฮะเป็นฝั่งยุโรปแบบโบราณโบราณอะไรเงี้ยถ้าเปรียบเทียบเป็นรถก็คือเหมือนพวกแบบ เหมือนรถ โฟล์กเต่ามินิอะไรที่มันเอามาทำใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเน้นสวยไปก่อน <laughs> สบายไว้ทีหลังอะไรเงี้ยฮะ
แล้วถ้าเรื่องสเปคสาวๆล่ะคะต้องโบราณโบราณด้วยไหม
ผมชอบผู้หญิงที่ที่เรียบร้อยอะนะครับที่มีความคืออาจจะโบราณก็ได้เรียบร้อยแบบโบราณอ่ะง่ายๆมีความเป็นกุลสตรีแล้วก็ แล้วก็หน้าตาเอ่อออกแนวเอเชียตะวันออกนิดๆญี่ปุ่นเกาหลีอะไรเงี้ยครับ
กระเถิบมาทางสาวร่างเล็กแห่งบ้านรัชนีคนนี้บ้างแอบได้ยินมาว่าคุณน้องเธอทั้งรักทั้งห่วงรองเท้าเป็นที่สุด
อ๋อ ก็หลายสไตล์นะคะ แต่จริงๆก็ชอบเป็นพวก casual ธรรมดาที่แบบว่าใส่ได้ทุกสถานการณ์ คือว่าจะมีเยอะ แต่ว่าจะถามว่าทิ้งไหมคือหวง จะไม่ทิ้ง จะเก็บเอาไว้ คือจะเป็นคนค่อนข้างรักรองเท้าอะค่ะ ส่วนใหญ่ก็คืออาจจะแบบ กลับไปบ้านอาจจะแบบใส่มีกล่องมีถุงอะไรอย่างเงี้ย
มัวแต่รักรองเท้าเยี่ยงนี้สิคะถึงยังเป็นสาวเปรี้ยวชายเดี่ยวอยู่อย่างเนี้ย มาทางสาวสวยอย่างคุณน้ำอบคนนี้กันต่อ เห็นว่าอาการอยากสวยเนี่ยมีมาตั้งแต่วัยละอ่อน ถึงขั้นแอบย่องไปคว้าส้นสูงหม่อมแม่มาใส่เนี่ย จริงหรือเปล่า
ขโมยขโมยใส่ตลอดเวลาจะเห็นแบบว่าจะแอบจะแอบหยิบมาใส่แล้วก็แบบล้มบ้างอะไรบ้างเผอิญอยู่ในห้องห้องนอนคุณแม่แล้วแบบแม่ก็แบบว่าเอ่อมีรองเท้าส้นสูงอยู่เอออยากลองบ้างด้วยความเป็นเด็กผู้หญิงสูงสุดก็ห้านิ้วจะต้องแบบว่าเดินค่อนข้างระวังสักหน่อยนึง
แหมเรื่องอยากสวยเนี่ยมันไม่เข้าใครออกใคร เดียนเข้าใจค่ะ มาดูรองเท้าคู่ใจของสัตวแพทย์หนุ่มหล่อแห่งบ้านธนศักดิ์กันบ้างค่ะ หวังว่าคงไม่ใช่ส้นสูงใช่ไหมคะ
อ๋อสไตล์ของผมครับเพราะพอดีเป็นเป็นคนทำงานเกี่ยวกับทางฟาร์มนะครับแล้วก็เป็นเป็นอาจารย์ทางฟาร์มเล่นกีฬาแล้วก็ขึ้นออฟฟิศด้วยเพราะฉะนั้นการเลือกใส่รองเท้าก็น่าจะเป็นรองเท้าที่สีไม่ฉูดฉาดนักแล้วก็แข็งแรงใส่สบายต้องเบาเบาเป็นหลักนะครับแล้วก็ทำความสะอาดง่าย
อุ๊ย ต้องลุยฟาร์มเองแบบเนี้ยไม่มีปัญหาเรื่องกลิ่นรองเท้าแย่หรอคะ
เมื่อก่อนมีเยอะนะ แต่อันนี้ไม่รู้มันหายไปไหนถ้าถ้าไปต่างประเทศบ่อยๆอ่ะมันจะหาย <laughs> อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันว่าเพราะอะไรอาจจะเป็นเพราะอากาศบ้านเขา
หืมจะบอกว่าที่บินเข้าออกประเทศเนี่ย เพื่อรักษากลิ่นเท้านี่เองใช่ไหม
Bangkok Bangkok.
ช่วง Celeb Style เซเลบหน้าใหม่มาแรงแห่งแวดวงความงาม คงต้องขนานนามคุณหมอหนุ่มหน้าใสไฮโซ เจ้าของรัศภูมิคลินิก และกรรมการผู้จัดการบริษัทพันนสิริคลินิกนายเนี้ย ที่หลายผู้จัดอีเวนต์กำลังให้ความสนใจในไลฟ์สไตล์สมัยใหม่ของเขาค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อนายแพทย์รัศภูมิสุเมธีวิทย์นะครับ ตอนนี้ก็เป็นแพทย์เฉพาะทางด้านผิวหนัง แล้วก็ความงามและเลเซอร์นะครับ นอกจากงานประจำที่เป็นแพทย์ผิวหนังแล้วนะครับ ก็คือตอนนี้ก็จะรับเป็นวิทยากรนะครับ บรรยายเกี่ยวกับเรื่องโบท็อกซ์และฟิลเลอร์หรือเลเซอร์ให้กับแพทย์ผิวหนังนะครับ ทั้งในประเทศไทยและและต่างประเทศนะครับ นอกจากนอกจากนี้ก็คือก็จะเป็นคอลัมนิสต์ในนิตยสารเกี่ยวกับความงามนะครับในหลาย ๆ ฉบับนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นวิทยากรรับเชิญ ให้กับประชาชนทั่วไปด้วยนะครับ ก็คือตามตามรายการ ทีวีนะครับ หรือว่าตามงานอีเวนต์ต่าง ๆ ครับ
ด้านครอบครัวหมอหนุ่มเป็นบุตรของคุณชัยวัฒน์กับคุณพัทราสุเมธีวิทย์อดีตข้าราชการ ส่วนการศึกษาก็ไม่น้อยหน้า เพราะนอกจากจบเกียรตินิยมทางแพทย์แล้ว ยังได้ตำแหน่งนักศึกษาแพทย์ดีเด่นในสมัยเรียนอีกด้วย
จบแพทย์ที่ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับ หลังจากนั้นก็มาศึกษาต่อเฉพาะทางทางด้านผิวหนังนะครับ ที่ โรงพยาบาลรามาธิบดีมหิดลนะครับ หลังจากนั้นก็ได้รับการศึกษาต่อในด้านเรื่องของความงามโบท็อกซ์และเลเซอร์ที่ Greater Miami Skin Center Mount Sinai Medical Center นะครับ ที่ไมอามี่สหรัฐอเมริกานะครับ
ที่สำคัญแม้จะมีตำแหน่งคุณหมอ แต่ก็ขอไม่ทิ้งเรื่องแฟชั่น และการแต่งกายแบบ in ทรนด์ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเน้นเน้นเรื่องของเอ่อดูค่อนข้างคลาสสิกนะครับคือคลาสสิกนิดนึงนะครับแล้วก็คือไม่ไม่ฉูดฉาดจนเกินไปก็จะค่อนข้างออกในแนวคืออาจจะเป็นเทาดำขาวนะครับโดยส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ที่จะใส่ก็จะเป็นแนวเสื้อเชิ้ตนะครับ เอ่อไม่ไม่ตัวโคร่งนะครับแล้วก็กางเกงยีนนะครับก็มีคนบอกแต่นี่นี่ไม่ไม่ทราบนะเราไม่ได้ตั้งใจก็มีคนบอกว่าเป็นเป็นหมอเกาหลี <laughs> แซวแซวส่วนใหญ่เป็นแซวแซวเล่นๆมากกว่าครับคงไม่ได้ถึงขนาดนั้น
เห็นการแต่งกายแล้วนึกว่านักร้องเกาหลีดีๆนี่เอง แหม ช่างเป็นคุณหมอหนุ่มที่สมัยใหม่ไม่ซ้ำใครทีเดียว อุ๊ย ระวังคนไข้จะเข้าใจผิด นึกว่านายแบบนะคะหมอขา
Bangkok.